ผัดกะเพราต่อพี่น้อง ผัดกะเพราไก่ ยายยอต้องมาให้สุกก่อนนะพี่น้องเด้อเฮ็ดให้สุกก่อนจัง มาถ่ายคลิปได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอาหารเราก็ต้อง ทำให้ ถูกตามกฎตามเกณฑ์เพิ่น ใส่มะเขือพี่น้อง ผัดใส่มะเขือค่ะมื้อนี้ ใส่มะเขือเปราะยายยอเป็นคนชอบกินมะเขือเปราะนะ ใกล้สุกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราก็มาผัดให้ เดี๋ยวเติมน้ำจากน้อยนะคะ โอ้น้ำนี่เบาเลยเลย เติมน้ำไปหน่อยนึงพี่น้องเดี๋ยวก็ น้ำคุกคิก เดี๋ยวซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มะเขือลงไปแล้วจ้าใส่ ผัด เราต้องเฮ็ดให้มันสุกก่อนพี่น้องมันจังสิบ่เห็น สิ่งที่เราบ่ต้องการได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะเฮ็ดให้เรียบผัด มะเขือมาสุกยากดอกค่ะ น้องเตนอย่ามานั่นสิ เฮ้ย มาซิมพี่น้องเบิ่งซิมมันก็เด้อ ใส่มะเขือแบบบ่หลายค่ะพี่น้องจ๋า ใส่มะเขือนิดหน่อย เดี๋ยวชิมก่อน อึ๊บ อืม รสชาติโอเคแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้มะเขือจักหน่อยก่อนสุกจักหน่อยก่อนเราก็จะเอากะเพราลงไปจ้ะ มะเขือไม่ต้องให้มันสุกหลายแล้วค่ะมะเขือกรอบ นี่ละจ้าเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ใบมะกรูดสักจักหน่อยนึง บ่มีคนไทยให้สิเลยพี่น้องเนาะเราต้องเฮ็ดเองค่ะ ไทยเองเฮ็ดเอง ที่ใบกะเพรา นี่แหละนี่แหละชีวิตครีเอเตอร์เขา ต้องทำได้ทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวให้มะเขือสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง หอมแล้วค่ะหอมแล้วจ้า ใส่น้ำไปเพื่อจะให้มะมะเขือสุกจักหน่อยนึง นี่แหละค่ะอาหารแลงเขามันไข่ดาวเรียบร้อยแล้ว ไข่ดาวเยอะๆเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยมาผัดกะเพรา นี่แหละ เมนูของเราวันนี้ ขอบคุณกับการรับชมด้วยจ้า